ใครปักพรมฟูเป็นบ้างช่วยหน่อยค่ะ
ช่วยด้วย
เรื่องมีอยู่ว่าคลิปชินจังครบ2 ล้านวิวก็เลยอยากจะมาปักพรมฉลองซะหน่อยไปสั่งเซตปักฟูรูปชินจังมาคือน้องน่ารักมาก
ก็เลย แต่ได้ ชินจังเจ้าแกน
ตอนแรกก็คิดว่าโอ้โหจิ๊บจิ๊บสบายสบายจะยากอะไรวะก็แค่เอาแผ่นไปใส่แล้วก็ปิดทับอีกทีหนึ่งแล้วก็ปักปักปักไปแค่เนี้ย
มัน
เอาดีๆ ตอนนี้ความรู้สึกเหมือนมีองค์แม่ลงแล้วนะ เป็นกุลสตรี number one เวอร์
ทั้งที่ไม่รู้ด้วยนะว่ามันปักยังไงเนี่ย
เอาจริงๆที่นั่งดูคลิปมามันก็ดูไม่ยาก ก็แค่ใส่ลงไปในลวดแล้วก็ดึงออกมาแค่นั้นเอง
แค่นั้นก็แย่แล้วเนี่ย ดูดิ มันไม่ออกอ่ะ
โอเคเอาใหม่สงสัยเมื่อกี้ใจร้อนเกินไปให้ใส่ในช่องกลมๆแล้วก็ร้อยไหมพรมออกมา
เขา เฮ้ย ได้ว่ะ
เอาละเริ่มปักได้ ในคลิปของคนอื่นคือจิ้มจึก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 ได้เลย
นี่ก็ได้เหมือนกัน ได้รูเบลเริ่มเลย
พอเริ่มคิดว่าตัวเองเริ่มได้แล้วก็มานึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยเสื้อชินจังมันเป็นสีแดงนี่แต่กูปักผิดดิ
ปะโถเอ้ยต้องดึงออกอีก
อ้าวใหม่ไม่เป็นไรกุลสตรีมันต้องค่อยๆ